และตอนนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับผู้ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นที่มีผลงานตีพิมพ์ในวารสารวิชาการมากที่สุดนะครับด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิ่นวดี ศรีสุพรรณสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจใน ผลงานของตัวเองค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของคณะศิลปศาสตร์ในการรับรางวัลในปีนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงผลงานด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่อาจารย์ได้ลงพื้นที่ในการทำวิจัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ก็ในปีนี้ก็มีงานวิจัยทางด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำนะคะของจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งก็ได้ดำเนินการเป็นปีที่2ค่ะเป็นระยะที่2ค่ะ แล้วก็เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็มีผลงานเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำค่ะ เป็นงานอธิบายในเชิงของงานวิชาการในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย ซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปค่ะ ทั้งสองงานก็ ในตัวงานแรกเนี่ยของงานวิจัยความยากจนก็เป็นงานที่ได้รับทุนวิจัยจากบมท.นะคะ แล้วก็ตัวที่2ก็ได้รับจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ซึ่งเพิ่งที่เสร็จสิ้นไปค่ะ
ครับ แล้วผลงาน ที่ตีพิมพ์ในวารสาร วิชาการนะครับที่อาจารย์ได้นำเสนอนะครับมีจำนวนทั้งสิ้นในปีนี้กี่เรื่อง
ค่ะผลงานที่รับรางวัลเป็นมีทั้งหมด 5 ผลงานค่ะ ตีพิมพ์ใน TCI ฐาน 1 แล้วก็ฐาน 2 ซึ่งTCI ฐาน 1 ตัวหนึ่งก็เป็นงานนานาชาติ ซึ่งอยู่ในฐานสกอปัสด้วยค่ะ
เรามีวิธีการยังไงในการ
ซึ่ง
นำเสนอหรือว่าได้รับการเผยแพร่ครับ
ค่ะ จริงๆคือเรียกว่าเป็นใช้เรียกว่ามีวินัยในตัวเองค่ะ คือในการที่ตัวเองจะตีพิมพ์ผลงาน 1 ชิ้นค่ะ คิดว่า จะกำหนดตัวเองไว้เลยว่าใน 1 งานนะคะ งานวิจัย 1 ชิ้นเนี่ยจะต้องตีพิมพ์อย่างน้อย 1 ผลงานค่ะ ซึ่งตัวเองก็ผลิตผลงานวิจัยทุกๆปีนะคะอันเนี้ย1ชิ้น 1 ผลงานก็จะเป็นเบสมาตรฐานสำหรับการทำงานวิจัยของตัวเองอยู่แล้วค่ะงั้นในบางปีเราก็อาจจะสามารถที่จะผลิตผลงานวิจัยจากงานวิจัยของตัวเองได้มากกว่า 1 ชิ้นงาน ก็มีด้วยค่ะ แต่เทคนิคการเลือก ตีพิมพ์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้งานเรามีคุณภาพมากขึ้น ถ้าเราเลือก วารสารที่มีคุณภาพนะคะ ฐาน 1 ฐาน 2 เราก็จะได้รับการพัฒนาผลงานที่มันดียิ่งขึ้นค่ะ จากการได้รับคำแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิจากวารสารต่างๆค่ะ ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราพัฒนาผลงานตีพิมพ์ของเรามาได้เรื่อยๆค่ะ
ครับ งานวิจัยหรือว่าผลงานต่างๆที่ประสบความสำเร็จนี้อยากจะเพิ่มเติมขอบคุณไปถึงส่วนไหนบ้าง
ก็จริงๆคนที่มีบทบาทเบื้องหลังหลายคนเราก็ไม่ได้เขียนขอบคุณในงานวิจัยเนาะแต่ว่าเขามีส่วนสำคัญในการช่วยพรูฟงานของเรานะคะเช่นงานทางด้านภาษาอังกฤษอาจารย์ทางด้านภาษาอังกฤษหลายๆคนที่ช่วยโดยที่ไม่หวังค่าตอบแทนเป็นกัลยาณมิตรนะคะ ก็มีส่วนสำคัญในการช่วยเราในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะแล้วก็ คนที่เป็นกัลยาณมิตรทางวิชาการนะคะเช่นอาจารย์กนกวรรณมโนรมนะคะที่ช่วยในการอ่านเกลาผลงานก่อนตีพิมพ์ในบางเรื่องนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนช่วยสำคัญในการที่จะทำให้หลักงานเรามีคุณภาพรวมทั้งทีมงานที่ ผลิตผลงานวิจัยร่วมกันค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีทีมงานที่มาช่วยทำงานวิจัยงานตีพิมพ์เผยแพร่มันก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้ค่ะ
ครับ สุดท้ายนะครับในเรื่องของความภูมิใจในความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการวิจัยนะครับ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คิดว่าผลงานวิจัยของอาจารย์นี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ กับชุมชนสังคม
จริงๆผลงานส่วนหนึ่งเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆนะคะอาจารย์คือผลงานของอาจารย์ทุกคนในมหาวิทยาลัยทางด้านมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นี่ก็มีส่วนสำคัญในการผลักดัน ให้กับมหาลัยในการเป็นมหาลัยแห่งการวิจัยในทุกชิ้นงานนะคะเพราะฉะนั้น ประโยชน์ของงานวิจัยเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทางด้านงานวิชาการเนาะถ้าตีพิมพ์วารสารเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่จะมาอ่านเนี่ยจะเป็นนักวิชาการซะมากกว่าแต่ว่าในระดับของงานวิจัยลงไปอีกนะคะงานวิจัยโดยส่วนมากที่เราทำเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะพัฒนาชุมชนนะคะการพัฒนาชุมชนเนี่ยมันส่วนเสริมให้มหาวิทยาลัยมีความโดดเด่นทางด้านการวิจัย มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะว่าในปัจจุบันเนี่ย งานหลายๆชิ้นเนี่ยเน้นนำผลงานวิจัยนำไปสู่การเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งงานวิจัยหลายๆชิ้นที่กำลังทำอยู่ก็กำลังผลักไปสู่การสร้างนวัตกรรมทางด้านการพัฒนาสังคมให้ ชุมชนให้สังคมเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นไปแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนดังเป้าของมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ ยังไงจะติดตามผลงานวิจัยอาจารย์นะครับ แล้วก็เผยแพร่ต่อไปก็แล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิ่นวดีศรีสุพรรณนะครับ อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์นะครับ สาขาวิชาการพัฒนาสังคมนะครับ มาให้ข้อมูลกับเรากับความภาคภูมิใจในรางวัลนักวิจัยดีเด่นในครั้งนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ